นี่เด้สวนเพิ่น
ติดวัดเลยตัวนี้ นะฮะถึงสวนแล้วฮะ อยู่ยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวรถ
โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยว่า
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีเนี่ย
มาได้ไงวะ
มาถึงว่ะ เขาไปได้บ้านแล้วเตี่ย
เอ้ยสวัสดีครับคุณนาว
แมนเจ้าดี
เมาเมา
มาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตัวเอง
เจอไว้ตัวเอง <laughs> หาอยู่บ้านบุญเนาะ
เซอร์ไพรส์ตัว เซอร์ไพรส์ตัวเองคือต้องหายไปไหนกันหมดวะ โอ้โห
บรรยากาศดีเลยวะ
ทำไปหรือเปล่าเนี่ย
ไปหาไก่
เอ๊ะ
เอาอันออกแกนอยู่บ้านไหม
เออเมื่อกี้คือออร์แกนนะ
โอ้ไอ้ร้าน ถ้าเอาคิดว่ากูก็เพชรส่งไกลถิ่มแล้ว
<laughs>
หายเฮ้ย
ว่าแล้วโทรไปไม่รับกัน
เออ
เอาอีหยังนี่เอานมมาให้กินเด้อ
รวมหนา
เบิ่งสีหน้าเบิ่งสีหน้า
รวมหนา วันนี้เขาไอ้กินอ่ะ
เซอร์ไพรส์เจ้าของ
ก็ไฟเจ้าของเป็นได
ไปไหนเนี่ยไปไหนกันมาเนี่ย
โอ้ยตั้งใจมากแล้วเนาะ
ไปไหนเลย
รถมาเลยเนี่ยนะ
อืม
กินยังปะเนี่ย
ฮะ
กินอะไรเนี่ย
กินยัง กินเกานั่นแล้ว
รวมหนาตาก็ตาไม่ตอบ
วันนั้นได้กินข้าวกันในเช้าเลยเนี่ย
กินยังก้อยหอยบ่
ที่ใส่หอย
เอาก็สิไปเอาหอยแล้ว
ที่ใส่ เป็นแต่ไปเอาง่ายแต่อยู่นี่ใกล้ๆนี่บ่ยัน
นี่เรื่องเลยนี่
ว้าว
ดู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 โอ้ย
หา
เอาไหม
สวัสดีค่ะลุงต้อมยังอ่ะ
ปิ้งปลาดุกไหมล่ะ
นะ
ปิ้งปลาดุกไหมล่ะ
อะไรก็ได้พี่
เออง่ายๆนี่เขาอีบ่
นี่
นี่แต่ว่าต้องหุงแป๊บนึงเดี๋ยวไปบ้าน
โอ้ย
สดนะเนี่ยพวกเนี้ย
ไปวานแหติ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ก็ไปจะขวางไปวาดบ้าน
เมื่อไหร่ยี่บ้านมาเนี่ยพ่อกับแม่เสีย
งาน
วายยังมันเสียรถผู้ใดวะแล้วเบื้องหน้ากันอยู่ว่ารถผู้ใดวะ
ผู้ใดมาเอายังไง
ไปเฮาไปหา หมู่นั่นไป
ไอ้นี่เด้
เว้ากัน ไปก็ไปนะเอาขึ้นรถเลยนะ เสียบงเสียบาก็ไม่ได้เอาแล้ว
มันสลอมันทำพาทายลูกน้ำมาให้เดี๋ยวมันมีของ
กูอยากเห็นสีหน้ามึงสูแล้ว ปัดดิ
เขา
ปัดกะคักจริง
นี่กับไปสีพระด้วยนะ
ของษา
ฮะ
สีพระด้วย นี่
นอนหนีไว้ไหนบ้าเนี่ย
สิไปนอนไส
นอนในบ้านน่ะเนาะ
โอ้บรรยากาศดีว่ะ
ก็นอน เป็นนา
อันใส่นั่นนี่น้ำกันเนี่ยบ่
เพราะว่าเป็นน้าเป็นไง อันนี้มาไม่มีใครอยู่
ตึกใส่นี่
ไม่ว่าหรอก
บอกเลยเนี่ยฉันคิดกลับไปร้านได้ปะเนี่ย
กินหอยได้กินปลาครับ หอยยังเขาเอิ้นหอยยังก็
ไปไหม
เชอรี่สีทอง สีดำก็มี
มันเปลือกมันดำเลยเขามันดำเลย
กลุ่มน้อยเนี่ยขาด
ให้อีกสุด
ของลักไปแล้ว
ฮะ
บ้านยังผ่อนปักไฟ
ของวันแตกหลายเนาะ
โอ้จับหาวหานแท้มันบ่ปักเจ้าของติ กระดูก
ว่า
วันแง่ได้เอาแบบไหนวะ
หลาย
อ๋อ
เฮ้ยใจเย็น
ประมาณ จักเดือนปลาดุก
ปล่อยกินเสียแน่เลยเสีย
ตกอีกแล้วฝน
เออบอกไม่ทำไม เจ้าบ้านไม่มาต้อนรับแขกรับเชิญวะ ปกตินี่มันสิออกมาบักหลายเลย
ไป
แก
แก
หน้าลายเด้
แล้วแก
บัว บ้านที่ไหน
มันนี่มัน แมงเมา กินแมงเมา
ป้า
เป็นไงครับ กินใบ ยักใบเบิ่งนะ นี่บ่ครับ
ชาบูเนี่ยเอา
อย่าเฝ้ารับกินสักก้อนไหม
กินในรสชาติไป
ว้าย เสียบแล้วเนาะ เบิดอันรวด
โอ้ ป้า
โอ้
ร้อนเขา
ก็ถือกินกับตาพันแล้ว
อร่อย ร้อน
บ่ขมเด้ แซ่บ เบิดละที่หัน
หลายใบอยู่ แต่แก้วไม่อยู่บน
เหรอ เหรอ
อีก้อยหอย เชอรี่สีทองครับ
เหรอ เออ กินข้าว
กรอบดี
ขาว
เหมือนกันแหละ
เพื่อนจัดให้วันนี้
ไม่ได้กินข้าวเช้า
เงืด
เงินยังดอก
เงืดเงืดสู้หลาย
เห็นสีหน้าเห็นเดี๋ยวลงคลิปเห็นสีหน้าเจ้าของตอนว่า เอา คือมาอย่างไหนดิ นั่งก็จอยอยู่เลยไหม
ว่าเด็กหน่อยกับว่าเดี๋ยวก่อนนะแต่มันมาสิอื่นนะแต่พวกเด็กหน่อย
เออ ไอ้บอลไอ้บอลแบบเด้ มันสันคุ้มเด็กหน่อยนี่แล้วมา
ต้มปลา บอล สุรบอล
ไอ้บอลไอ้บอล
ตึกแหให้สดๆเลย
ตึกแฮสดๆเลย ฝนเริ่มเศร้าแล้วตัวนี้
โอ้มาปลาใหม่ว่ะ
ตรงไหนตรงหน้าครับ
โคตร
นั่น กำลังปิ้งปลาครับ
เอาเบียร์ที่หวานเหรอ
เนาะ
หวาน
ขอนแก่นมานี่
363
3 นาที
120 กว่าบาท 4.37
ปลาใหม่ ปลาดำ
ปลาดุกก็ดำมัน
ปลาดุกดำ ชัยภูมิ อันนี้ชัยภูมิ
ปลาดุกเจ้พุ่มก็ดำแต่ว่า
ว่าแล้ว ต้องหาให้บิวดิ
สวัสดีครับ มาต้มปลาอะไรวะเนี่ย
ของแท้ของแท้ นี่ใส่เดือน ทั้งสูบทั้งกินมื้อนี้ครับ นี่เบิ่ง
อืม ตามไม่รู้
เบิ่งครับป่าชัยภูมิตัวดำ ตัวดำนะครับป่าชัยภูมิคือดำเลยวะ แต่พอถึงไฟคือขาวจุนปูนอยู่
ไฟแรงไงโดนหนาวรักคำไร
จุลบอลปิดคลิปให้หน่อยครับ
ครับ
มีความรู้สึกไงครับ
ขอบคุณที่มาหาครับ
ตายดีกว่า